สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AnnII N' Bell ครับ ก็มีคอมเมนต์ถามว่าจะตามหาคนยังไงเนาะ ถ้าคุณเป็นผู้บริหารของกิลด์นั้นๆ คุณก็จะนี่นะครับ เห็นจุด bookmark ไหมครับว่า มี เขาเรียกอะไรเนาะ มันจะเป็น bookmark ตำแหน่งอะครับ ตัวเขียวๆตัวนี้นะครับ เราก็สามารถจิ้มได้เลยครับ นี่มันก็จะโผล่เลยครับว่าคุณอยู่ที่ไหนนะครับ อย่างอันนี้ก็คือเขาอยู่ในกรอบกิลด์แล้วแหละ แต่ว่าไม่ได้ on มา 17 ชั่วโมงเท่านั้นอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีใครอีกนะ นะ นี่ 3 วันก่อนนะครับ เจ้ามังกร อ๋อ ก็ยังอยู่ในกิลด์ เอ๊ะ มันไม่บินเหรอวะ นะ มีใครอยู่ข้างนอกไหม เหมือนจะไม่มีนะครับ ทุกคนกลับมารวมตัวแล้ว ก็ เนี่ยนะครับ ถ้าคุณเป็นทีมบริหาร คุณสามารถตามหาลูกกิลด์ได้แบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เราสามารถจิ้มเจอได้เลยว่าใครอยู่ตรงไหนนะครับ แต่ถ้ากับคนที่ไม่ใช่ทีมบริหารเนาะ เดี๋ยวนะ
Welcome back, Commander.
ก็ตัวนี้โดนถีบออกจากกิลด์ไปแล้วนะครับ เราก็จะเข้ากิลด์ที่เข้าได้เลยเพื่อ test ให้ทุกคนดูนะครับ อ่ะ อย่างอันนี้ก็ได้ PNOKO นะครับ เอ้ย PNKO นะครับ นี่ โอเค เราเข้ามาแล้ว ตัวนี้ กิลด์เนี้ยคนค่อนข้างเยอะนะ มันเป็นรับ auto อะ แต่ว่า กิลด์เนี้ยปล้นกิลด์ผมบ่อยเหมือนกันนะ นี่ อันเนี้ยคนที่ไม่ใช่ทีมบริหารเห็นไหมครับ มันจะไม่มีหมุดสีเขียวขึ้นนะครับ เราจะจิ้มดูไม่ได้ แต่ถ้าเราจะหารายชื่อคนที่ปล้นเราบ่อยเนาะ เช่นใครดี อ่ะ คนนี้แล้วกัน โกลาหลนะครับ อ่ะ เรา bookmark ไว้นะ โกลาหล บ้าน 16 นะครับ ข้อแรกเลยเราต้องไปดูจุด bookmark guild เขา mark ไหม ไม่ mark ด้วย อ๋อ mark แฮะ นี่ตรงนี้ครับ นี่ ก็วิธีที่ดีที่สุดก็คือเรามาดูตำแหน่งก่อนนะครับ ว่าเขาอยู่ในนี้ไหม บ้าน16บ้าน16ไม่ใช่ นี่กลหนนะครับ แต่มันจะยากขึ้นไปกว่านั้นอีก ถ้าสมมติเขาเป็นพวกไม่ค่อยได้เล่นแล้วก็ไม่แคร์โลกนะครับ ก็คือคุณจะต้องหาตามตำแหน่งพวกนี้เลยนะครับ ว่านี่ อย่างไงเนี่ยก็มี นี่นะครับ หนึ่งคน นี่ ก็คนนี้ก็อยู่นี่อย่างเงี้ยครับ แล้วก็นี่ คนนี้ก็อยู่นี่อย่างเงี้ยครับ ซึ่ง บางทีก็หายากอยู่นะ คือด้วยความที่บางกิวอ่ะเขารับทุกคน มันจะกระจายไปทั่วเลยครับ มันก็จะหายาก อันนี้ก็จะเป็น ใช้ตัวรองไปแอบแฝงหาคนที่ปล้นเราหรือว่า ความแค้นครั้งเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะหากันได้ประมาณนี้ครับ แต่ถ้า คุณมันเป็นกิลที่คุณไม่สามารถเข้าได้เลยอ่ะ ก็ ถ้ามันเป็นกิลใหญ่หน่อยหรืออะไรเงี้ยนะครับ คุณก็แค่เลือกดูเมือง เช่น อย่างเช่นนี่ซาโบไอเนี่ยไม่ได้อยู่ แต่ว่ามันเคยมีคนที่พลังเยอะเท่านั้นเองนะครับ เนี่ยเราก็จะเลื่อนดูว่า เขาเคยอยู่ไหม น่าจะไม่ได้อยู่อันนี้ อันนี้หรือเปล่า เดี๋ยวนะ มันอยู่ไหนของมันวะ ปกติแล้วตัวกิลเขาจะอยู่กันแถบๆนี้แหละนะครับ ผมคิดว่าน่าจะโดนตีบินหมดแล้วนะ ซาโบอ่ะ นี่เปล่านะ นี่ เนี่ยครับ พวกกิลพวกที่แบบอะไรอย่างเงี้ย เขาจะอยู่ตามหัวเมืองหลักนะครับ ที่ตัวเองครอบครองไว้อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะดูได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนนอกนั้นก็ตามหา ทั่วๆไปอย่างหมู่บ้านอันนี้เนี่ย ผมไม่มั่นใจว่าเขาอยู่ตำแหน่ง ไหมอะนะ โอ้ กิวนี้นี่กระจายอยู่ทั่วจริงๆนะครับเนี่ย แล้วก็ถ้าสมมติเขาไม่มีกิลอยู่แล้วคุณต้องการจะตามหาตำแหน่งเขาอะคือต้องเลื่อนเอาจากแผนที่เลยนะ มันแบบ เลื่อนหายากนะ อย่างเช่นถ้าสมมติคุณหาแบบ บ้าน20เนี่ย คุณก็ต้องเลื่อนดูหาบ้าน20ในแผนที่แล้วคุณก็ต้อง คลิกดูอะครับ อย่าง20อ่ะหนี20ใช่ไหมเนี่ยคุณก็ต้องซูมเข้ามาดูว่าใช่คนที่คุณต้องการไหมอย่างเงี้ยครับ ซึ่งถ้าไม่ใช่ก็ คุณต้องไปต่อ บางทีก็หากันจนตาแฉะก็มีนะครับ ก็จริงๆแล้ว แนะนำว่าให้ถ้าหาตำแหน่งเจอแล้วนะอย่าเพิ่งไปตีมัน แนะนำให้เก็บไว้ตีวันเสาร์แต่ส่วนใหญ่แล้วบางทีมันจะมีพวกที่เก็บ คนรายวันอยู่นะครับ นี่ อย่างอันนี้เนาะนี่จิ้มให้ดู เนี่ยครับมันจะมีพวกที่เก็บกิวรองรายวันอยู่นะครับ มันตีไปเรื่อยไปเปื่อยอะ ซึ่งถ้าตีไปเรื่อยไปเปื่อยก็คนที่คุณหาไว้อาจจะ บินไปแล้วก็ได้ก่อนวันเสาร์คุณก็เลือกได้ว่าคุณจะตีเลยหรือคุณจะไม่ตีเลยนะครับ ก็คิดดูดีๆนะครับ แต่ถ้าตีวันเสาร์คุณต้องตีตั้งแต่9 โมงนะไม่งั้นไอ้พวกบ้านเล็กๆก็บินหมดแหละ โอเค ก็การหาคนก็จะประมาณนี้ครับ ก็ทางที่ดี อย่าแค้นใครดีกว่า เพราะเวลาคุณแค้นใครคุณอาจจะทำให้คุณปวดตาได้นะครับถ้าคุณหาเขาไม่เจอ โอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ